ในปัจจุบันนี้นะครับก็มีคนนะครับสนใจคนไทยเรานะครับสนใจการทำประกันนะครับให้กับตัวเองและครอบครัวเนี่ยเยอะมากขึ้นเลยนะครับก็จะมีคำถามมาถามผมหลายคนว่าจะทำประกันจะซื้อประกันแบบไหนดีคุณจะเลือกแบบไหนดีนะครับวันนี้ผมมีคำแนะนำในการที่เราจะทำประกันนะครับในช่วงเวลาในชีวิตของแต่ละคนแล้วก็ความเหมาะสมด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ที่จะฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจดีๆกับผมและก็ทีมงานในการทำความรู้คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาในภาษาการเงินที่ง่ายๆไม่ซับซ้อนคุยแบบพี่คุยให้น้องฟังเพื่อนคุยให้เพื่อนฟังเป็นลูกเป็นหลานคุยให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟัง นะครับกดแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับโอเคนะครับก็ก่อนอื่นต้องมาเข้าใจก่อนนะครับว่าประกันนะครับมีข้อดีที่มากมายจริงๆนะครับแต่บางครั้งนะครับบริษัทประกันบางบริษัทก็อาจจะมีการประเมินความเสี่ยงต่างๆเนี่ยตามไปนิดนึงทำให้เวลาที่เกิดผลกระทบที่จะต้องถูกลูกค้าเคลมเนี่ยไม่สามารถที่จะมือมาเคลมได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยทำให้มุมมองของลูกค้าโดยเฉพาะมุมมองลูกค้าคนไทยเนี่ยก็จะมองภาพของบริษัทประกันบางคนนะครับไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็มายืนยันตรงนี้ครับว่าบริษัทประกันหรือว่าการทำประกันเนี่ยยังมีความจำเป็นมากๆในชีวิตเรานะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าบางครั้งในช่วงชีวิตคนเรามันอาจจะมีช่วง เวลาที่มีปัญหาในเรื่องของเงินในการใช้จ่ายถ้าเกิดเราเจออะไรที่ไม่คาดคิดขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้เตรียมค่ารักษาไว้หรือไม่ได้เตรียมเงินไว้ให้กับคนรุ่นหลังนะครับถ้าคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอันนี้ก็ยิ่งลำบากรวมถึงตอนที่เราเกษียณอายุแก่ไปแล้วนะครับไม่สามารถหา active income ได้เนี่ยแน่นอนมีปัญหาแน่นอนนะครับทีนี้เวลาเราจะทำประกันสิ่งที่เราจะต้องดูเลยนะครับไม่ใช่ทุกคนจะเหมาะกับผลิตภัณฑ์ประกันทุกแบบนะครับก็ต้องดูตามความเหมาะสมโดยผมแบ่งเป็นช่วงอายุมาให้ดูนะครับว่าในช่วงชีวิตแบบไหนเนี่ยเหมาะกับแบบไหนเริ่มเลยนะครับตั้งแต่เกิดนะครับจนถึงอายุประมาณห้าขวบช่วงนี้นะครับเป็นวัยแบบเบาะซึ่งก็แน่นอนนะครับสิ่งที่จะเจอบ่อยๆก็คือเรื่องกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับเจ็บป่วยฉีดวัคซีนต่างๆอันนี้ก็ต้องเป็นประกันเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเด็กนะครับโตขึ้นมาหน่อยนึงห้าขวบจนถึงยี่สิบขวบนะครับก็จะเป็นช่วงที่กำลังโลดโผนเลยนะครับเข้าโรงเรียนเตะฟุตบอลกับเพื่อนทำกิจกรรมต่างๆที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับแน่นอนนะครับประกันที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นประกันอุบัติเหตุเลยนะครับที่จะต้องเอาไว้ที่จะดูแลตัวเองวิ่งไปหกล้มนะครับขาหักแขนหักต่างๆจะได้ปีนต้นมะม่วงด้วยนะครับปีนต้นมะม่วงแล้วก็แขนหักเนี้ยก็ผมเคยเป็นนะครับก็เลยบอกว่ามีความจำเป็นสูงมากนะครับช่วงต่อมาก็ช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ช่วงนี้ก็เริ่มจบแล้วก็เข้าไปทำงานแล้วนะครับแน่นอนมีรายได้แล้วนะครับก็พยายามที่จะ หนึ่งมองเรื่องเกี่ยวกับการลดภาษีเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับลดภาษีของคุณเองนะครับแล้วก็เป็นการ เพิ่มนิสัยในการออมของตัวเองกับประกันที่เป็นประกันสะสมทรัพย์นะครับก็ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เหมาะสมเลยนะครับรวมถึงประกันชีวิตด้วยนะครับที่อาจจะมีไว้สำหรับหรือประกันสุขภาพนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ชีวิตในช่วงทำงานเนี่ยอาจจะหนักหน่วงนะครับอาจจะมีกินมีดื่มมีต่างๆเนี่ยอาจจะมีเราต้องเข้าหาหมอที่โรงพยาบาลด้วยนะครับช่วงต่อมาช่วงวัยกลางคนนะครับ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ปีแน่นอนนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วนะครับหรือมีครอบครัวแล้วก็ก็จะเป็นประกันที่สะสมทรัพย์ด้วยนะครับแต่ว่าดูปริมาณเงินที่เหมาะสมเพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับประกันที่คุ้มครองชีวิตที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับรวมถึง ประกันสุขภาพของตนเองนะครับก็เหตุผลคล้ายๆกับตอนที่ช่วงต้นชีวิตเพียงแต่ว่าประกันสุขภาพเนี่ยตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บจะเริ่มมาแล้วนะครับก็เริ่มมีความดันเริ่มมีเบาหวานต่างๆนะครับก็ควรจะมีประกันตัวนี้ไว้นะครับวัยทำไปปลายของการทำงานแล้วนะครับ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ก็แน่นอนนะครับใกล้จะเกษียณแล้วก็พยายามที่จะเน้นประกันที่เป็นลักษณะของเงินบำนาญนะครับเงินออมแล้วก็เงินลงทุนในรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อเวลาที่เราเกษียณไปจะได้มีเงินใช้จ่ายนะครับช่วงสุดท้ายเลยนะครับของชีวิตก็คือหลังเกษียณเลยนะครับก็แน่นอนนะครับก็ ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณเริ่มทำประกันตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับโตขึ้นมาคุณก็มีเงินที่ค่อนข้างเยอะแล้วรวมถึงเงินเก็บอื่นด้วยก็ช่วงหลังก็อาจจะเป็นเน้นประกันที่ส่งไปให้ลูกหลานนะครับประกันที่เป็นมรดกตกทอดนะครับรวมถึงคุ้มครองชีวิตของตัวเองนั่นแหละในเรื่องของสุขภาพนะครับก็คือประกันผู้สูงอายุทั้งนี้ก่อนที่คุณจะทำประกันใดๆนะครับก็อยากจะฝากให้เช็คเงื่อนไขของบริษัทประกันดีๆนะครับยกตัวอย่างเช่นบางคนบอกว่าไม่ตรวจสุขภาพเออสบายละฉันเป็นโรคประจำตัวอยู่ก็ไม่บอกซะ อันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าถึงเวลาที่ตรวจเจอจริงๆนะครับหรือเวลาที่คุณต้องไปรักษาจริงๆเนี่ยเขาจะมีการเช็คประวัติย้อนหลังของคุณแน่นอนนะครับแล้วก็หมอก็จะตีวินิจฉัยมาว่าเป็นมานานหรือยังซึ่งนั้นมีโอกาสที่คุณจะเคลมไม่ได้สูงมากนะครับกับที่สองก็คือต้องดูด้วยว่าในครอบครัวของคุณเนี่ยมีประวัติเกี่ยวกับโรคพันธุกรรมหรือเปล่านะครับว่าอาจจะเป็นโรคทาลัสซีเมียหรือโรคอะไรต่างๆที่ไม่ได้ครอบคลุมถึงการทำประกันของบริษัทนั้นๆนะครับของบริษัทนั้นๆแล้วก็ดูถึงสวัสดิการเดิมที่คุณได้รับอยู่เช่นคุณเป็นพนักงานบริษัทมีสวัสดิการในเรื่องของประกันอุบัติเหตุอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องไปเสียเงินทำประกันอุบัติเหตุให้ซ้ำซ้อนนะครับหรือถ้าเกิดคุณมีเงินเหลือพออยากจะทำประกันอุบัติเหตุซ้ำก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าก็ดูสวัสดิการอื่นด้วยนะครับที่คุ้มครองอยู่แล้วนะครับอาจจะประกันสังคมหรืออาจจะประกันที่ทำงานของคุณนะครับรวมถึงดูสภาวะทางการเงินของแต่ละคนด้วยไม่ได้ช่วงชีวิตเท่ากันนะครับแต่ละคนก็มีเงินไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นการเอาไปทำประกันทั้งหมดเลยก็อาจจะส่งผลต่อชีวิตในด้านอื่นของคุณเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญข้อสุดท้ายก็คือดูว่าสถานะในครอบครัวของคุณคุณมีความรับผิดชอบแบบไหนนะครับถ้าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวเพราะฉะนั้นการที่คุณจะต้องปกป้องความเสี่ยงตัวคุณเองถ้าเป็นอะไรไปอันนี้มีความสำคัญมากๆเลยนะครับกับลูกที่กำลังเรียนอยู่กับภรรยาที่ยังจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายในบ้านในครอบครัวแต่ถ้าเกิดคุณเป็นยังเป็นวัยรุ่นอยู่แต่ คุณยังไม่ได้มีครอบครัวใดๆนะครับอันนี้คุณก็สามารถที่จะเลือกประกันได้ตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับนี่ก็เป็น ตัวอย่างวิธีการเลือกรูปแบบผลิตภัณฑ์ประกันที่ให้เหมาะกับตัวคุณเอง แล้วก็ไม่ได้เสียเงินเยอะจนเกินไปจนกระทบกับชีวิตที่คุณต้องใช้งานปัจจุบันอยู่นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้คนที่คุณรัก และเจอกับผมคลิปหน้าครับ ผมนิษณาตกิจทองคำสวัสดีครับ